สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมศึกชิงปราสาทนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะก็คือเกมมีการอัปเดตนะครับผมเอ้ยไม่ใช่วันนี้สิเมื่อวันที่ 16 นะครับผมเกมมีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่ มั่งนะครับผมก็อันดับแรกนะคือฮีโร่ใหม่นั่นเองนะครับผมก็ตรงนี้เลย โอเคก็จะมี 2 ตัวนะครับผมตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น เจ้าตัวซอสเซจนะตัวที่ 2 ก็จะเป็นทันเดอร์ฮูดนะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวแรกกันเลยก็คือเจ้าตัวซอสเซจตัวนี้นะซึ่งผมมองว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่เท่อยู่พอสมควรนะครับผมอันนี้จะเป็นร่างปกตินะครับผมก็ออกแนวสีส้มๆนะแล้วก็ อันนี้เป็นร่างที่วิวัฒนาการแล้วนะครับผมก็ไม่ต่างมากนะเพราะว่าตัวมันก็ออกสีส้มๆเหลืองๆอยู่แล้วนะครับผม โอเคสำหรับเจ้าตัวซอสเซจตัวนี้ผมอ่าน skill มาแล้วนะก็คือ skill คร่าวๆของมันนะก็ประมาณแบบว่า ทำให้นะครับผมตัวมันเองแล้วก็พันธมิตรฝ่ายเราหรือว่าฮีโร่ฝ่ายเราสามารถโจมตีนะครับผมโดนฮีโร่ได้เลยและจะไม่โดน damage สะท้อนนะครับผมก็คือ ฮีโร่ทุกตัวเนี่ยไม่ใช่ทุกตัวสิก็ฮีโร่บางตัวเนี่ยมันก็ใส่ skill รองหรือว่าเหรียญตาที่เป็นแบบพวกสะท้อนมาใช่ปะแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะไม่โดน skill สะท้อนนะครับผมเมื่อมันใช้ skill นะแล้วก็จะทำให้เพื่อนๆเราเนี่ยหรือว่าพันธมิตรฝ่ายเราไม่โดนด้วยนะครับผม damage สะท้อนนั่นเองนะถือว่า เป็นสายสนับสนุนที่โอเคพอสมควรนะครับผม โอเคก็สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผม โอเคอย่าไปดูตัวต่อไปกันเลยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมเจ้าตัวทันเดอร์ฮูดตัวนี้ผมชอบมากคือเท่มากนะครับผมเป็นกวางนะ ก็ skill ของเจ้าตัวเนี้ยนะครับผมคร่าวๆก็คือมันจะทำการนะ โจมตีไปยัง2ฮีโร่ศัตรูแบบสุ่มนะครับผมที่ HP ต่ำที่สุดนะแล้วก็ถ้าฮีโร่2ตัวนั้นตายหรือว่าตัวใดตัวหนึ่งตายนะจะทำให้เจ้าตัวเนี้ยมันรับ damage เพิ่มขึ้น 200% เลยคือเพิ่ม damage ขึ้น200อ่ะแล้วก็ทำให้ skill นะครับผมของมันเนี่ยยกเลิก cooldown ทันทีคือใช้ skill ต่อได้ทันทีเลยนะครับผมถือว่าโอเคมากเลยนะตัวนี้เป็นสาย damage แน่นอนนะครับผม skill เนี่ยน่าจะใช้ได้นะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นร่างต้นนะแล้วก็ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าร่างที่วิวัฒนาการแล้วนะจะออกเป็นสีม่วงๆนะครับผม ก็ถ้าใครมีแล้วนี่ฝากรีวิวด้วยนะว่า2ตัวนี้มันโอเคหรือเปล่าใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ต่อไปเราไปดู skin ของเจ้าตัว2ตัวนี้หน่อยนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมก็เข้ามาตรงนี้เลยจะเป็น2 skin 2 skin นี้นะครับผม ก็ skin แรกนะก็จะเป็นของเจ้าตัวซอสเซจตัวนี้นะก็ ออกเป็นแบบก็คือร่างต้นเนี่ยเหมือนเป็นแบบพวกปีศาจนะครับผมแต่พอแบบใส่ skin แล้วกลายเป็นคนขึ้นมากลายเป็นศาสตราจารย์เลยนะครับผมหรือว่านักปรัชญา นะครับผมก็สวยนะสวยสวยสวยก็ถ้าเรามี skin นี้นะมันจะบวกพลังโจมตี400แล้วเลือด 10,000 นะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัวทันเดอร์ฮูดตัวนี้นะครับผมก็ ร่างต้นแม่งอย่างโหดแต่พอใส่ skin แล้วแบบ ดูน่ารักขึ้นมาเลยนะครับผมถือเป็นอะไรเนี่ยแซกโซโฟนนะคิดว่าน่าจะใช่นะครับผม โอเคถ้าเรามี skin เนี้ยมันจะบวกพลังโจมตี800แล้วก็เลือด 20,000 นะครับผม skin แม่งน่ารักดีว่ะโอเคนี่จะเป็น2ฮีโร่ใหม่แล้วก็2 skin ของเจ้าตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับต่อไปเราไปดู skill รองใหม่กันดีกว่า skill รองนี่ก็ดูได้จากที่เดิมเลยก็ตรงนี้ skill ตรงนี้นะครับผม จะเป็นอันนี้เลยนะครับผมอันเขียวๆนี้นะรูปหัวกะโหลกนะก็ สำหรับ skill รองเพกอันนี้นะครับผมก็ถ้ามีนะ skill ของมันก็คือเมื่อฮีโร่ตัวนี้เมื่อฮีโร่ของมันอะที่ใส่ skill เนี้ยตายลงนะครับผม เหรียญเนี้ยจะทำงานทันทีนะก็คือจะทำการนะครับผมเขาเรียกว่าเหมือนแบบติดคำสาปนะฮีโร่ฝั่งศัตรูที่เลือดต่ำที่สุดนะครับผมแล้วก็ลดเลือดลงไปเนี่ย 2% ทุกๆวินาทีนะครับผมเป็นเวลา3วินาทีแล้วก็ถ้า ฮีโร่ฝั่งศัตรูที่โดน skill เนี้ยตายทันทีนะใน3วินาทีแรกเนี่ยจะทำให้ skill เนี้ยสามารถใช้กับอีกตัวหนึ่งต่อไปได้เลยนะครับผมเหมือนแบบชิ่งนะตายปุ๊บใช้ปั๊บอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าต้องภายใน3วินาทีแรกเท่านั้นนะครับผมโอเคสำหรับ skill รองอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ให้ใช้นะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะสำหรับผมนะ ก็ น่าจะได้ยากด้วยแหละแล้วก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะในความคิดผมอะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้ก็ลองใช้ดูนะครับผมถ้ารีได้นะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู skill หลอมใหม่กันดีกว่านะครับผม skill หลอมก็ตรงนี้เลยนะดูได้จากตรงนี้นะครับผมนี่ ก็เดี๋ยวเข้าไปที่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมกดที่ตรงนี้แหละแล้วกดเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็กดเปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะครับผมก็คือเดี๋ยวกดผิดกดกากบาทออกเฉย โอเค นี่ก็กดเปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วก็กดตรงนี้เลยก็จะอยู่อันแรกเลยนะครับผมอันนี้นะ Swinging Wind นะครับผมก็ skill ของ เหรียญอันนี้นะก็คือเพิ่มการหลบหลีกขึ้น 20% นะเมื่อฮีโร่หลบได้เนี่ยจะสร้างความอาจจะสร้าง damage นะเทียบเท่า 300% นะครับผมคือ damage จริงนะ แก่ศัตรูฮีโร่ที่เลือดต่ำที่สุดนะครับผม cooldown ที่3วินาทีก็ถือว่าเป็นเหรียญตาหนึ่งที่ใช้ได้นะครับผมเพิ่มการหลบหลีกแล้วก็เพิ่ม damage ด้วยนะครับผมก็อันนี้แนะนำเหมือนกันนะถ้าใครแบบ ต้องการใส่ damage นะครับผมหรือว่าตัวบางๆเนี่ยก็แนะนำไม่ใส่อันนี้เลยนะครับผมถือว่าใช้ได้เลย โอเคอันนี้ก็จะเป็นหลักๆที่อัปเดตเข้ามานะที่จริงจะมีอีก2อันนะแต่ว่าผมหาไม่เจอนะครับผมก็คืออันแรกก็คือดินแดนอันสาบสูญอันใหม่นะครับผมแต่ว่าผมไม่รู้นะมันอยู่ตรงไหนนะครับผมก็คือตรงนี้มันมีแค่อันเดียวเหมือนเดิมนะคือดินแดนอันสาบสูญเหมือนเดิมแต่อีกอันนึงไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ย ถ้ากดเข้ามาในนี้มันก็ไม่มีนะเนี่ยก็ไม่มีนะก็มีเหมือนหน้ามันเดิมนะครับผม โอเคเนี่ยก็ ไม่เห็นมีนะนี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผม โอเค ส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็น เพิ่มโหมดซ้อม arena นะครับผม แต่ผมก็หาไม่เจออีกแหละ ตรงนี้นะก็มี arena นะก็เข้ามานะครับผมก็ไม่เห็นโหมดซ้อมนะ ก็เห็นแต่แบบตี arena ปกตินะครับผม ก็ไม่แน่ใจนะอยู่ตรงไหนนะสำหรับอันใหม่นะที่เป็นดินแดนสาบสูญโหมดใหม่แล้วก็เพิ่มโหมดซ้อม arena นะครับผมถ้าใครหาเจอเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะ ผมหาไม่เจอจริงๆนะครับผมต้องขออภัยด้วย โอเค นี่ก็จะเป็นการอัปเดตหลักๆในครั้งนี้นะครับผมที่อัปเดตเข้ามานะ ก็มีฮีโร่ใหม่นะครับผมมี skin ใหม่นะของเจ้าตัวฮีโร่ใหม่แล้วก็มี skill รองเนี่ยตาใหม่ดินแดนใหม่นะครับผมแล้วก็โหมดใหม่นั่นเองนะ ถ้าใครยังไม่ได้อัปเดตก็ไปอัปเดตกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็อาจจะสั้นๆประมาณนี้นะครับผมก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ